มาวันนี้ผมให้ดูถุงใส่สารระบายสองอย่างครับ อันแบบแรกเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งเลย อันที่สองเนี่ยเป็นแค่ถุงพลาสติกครับ ข้อดีของอันนี้เนี่ย มันจะดูดสารคัดหลั่งตลอดเวลาครับ เพราะข้างในกระป๋องเนี่ย มันจะมีความดันบรรยากาศเป็นลบ เราจะสังเกตได้จากตัวเด้งดึงเนี่ยมันหดอยู่ครับ แสดงว่าข้างในเนี่ย negative หรือเป็นลบนั่นเอง เวลาผมใส่สายระบายแล้วผมเจอหนอง ผมมักจะใช้ตัวนี้ครับ เช่นเจอหนองในตับ ผมจะใช้ตัวนี้ ช่วยอะไร เวลาที่คนไข้มีการขยับตัวขยับร่างกาย แล้วลำไส้มีการขยับตัวร่วมด้วยเนี่ย การที่เรามีลักษณะดูดตลอดเวลาเนี่ย มันช่วยทำให้หนองออกมามากขึ้นครับ ออกมาได้หมดได้เกลี้ยง ต่างกับถุงระบายแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการดูดต่อเนื่องครับ ไม่ได้เป็น negative เรามักจะใส่ในเคสที่เป็นพวกน้ำท่วมปอด ที่เราไม่ได้ต้องการที่จะดูดออกมาให้เกลี้ยงครับ ต่างกับพวก หนองในตับ ฝีในไต เราต้องการดูดออกมาให้เกลี้ยง ก็จะใช้ตัวใส่สารระบายตัวนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมันด้วยนะครับ
Wow! Wow!